อย่าปิดการขายถ้าคุณยังเปิดใจลูกค้าไม่ได้ วันนี้คุณต้องเปิดการขาย เปิดให้ลูกค้ารู้จักคุณก่อน รู้จักสินค้าคุณก่อนว่ามีอะไรดี คุณต้องเปิดการขายด้วยการให้ลูกค้าเข้ามาก่อน ด้วยการสอนวิธีแก้ปัญหา ให้ความรู้ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า เกี่ยวกับสิ่งที่เขาจะได้ ผลลัพธ์ที่เขาจะได้ ถ้าเขาใช้บริการคุณหรือซื้อสินค้าของคุณ ออกมาให้ข้อมูลเขาซ้ำๆ สม่ำเสมอ บ่อยๆ ให้เขาให้มากพอ เพื่อเปิดใจเขาให้ยอมรับในสินค้าคุณ ในตัวคุณ แล้วคุณค่อยปิดการขาย และ 4 เรื่องที่คุณต้องระวังในการปิดการขาย ถ้าคุณต้องการอยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจของคุณ เพราะธุรกิจมันคือการขาย การขายมันทำให้คุณได้เงิน คุณต้องระวังสิ่งนี้ 1. ฟังและหาความต้องการจริงๆของลูกค้าให้เจอ แล้วคุณค่อยเสนอสินค้าที่มันตอบโจทย์และแก้ปัญหาให้กับเขาได้ แต่คนทั่วไปที่ต้องการจะปิดการขาย ก็จะพูดแต่เรื่องที่ตัวเองอยากจะพูด สิ่งที่ตัวเองอยากจะขาย มันจึงทำให้คุณปิดการขายไม่ได้ทำให้ลูกค้าไม่สนใจ เพราะคุณไม่ได้ฟังว่าปัญหาของเขาจริงๆ สิ่งที่เขาต้องการแก้มันคืออะไร มันจึงทำให้คุณเสนอสินค้าไปไม่ตรงจุดที่เขาต้องการพูดไม่ถูกตรงจุดที่เขาต้องการ แต่ถ้าคุณฟังแล้วหาสิ่งที่เขาต้องการแก้จริงๆเจอ มันจะทำให้คุณไม่ต้องพูดเยอะ พูดแค่สิ่งที่เขาอยากรู้อยากได้ยิน มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยปิดการขายได้ง่าย 2. ให้เกินกว่าที่เขาคาดหวัง ถ้าวันนี้เขามาร้านอาหารของคุณมากินข้าวที่ร้านของคุณ แทนที่เขาจะได้กินข้าวหรืออาหารตามที่เขาสั่ง แต่คุณมีขนมหวานที่แถมให้เขาฟรีๆ หลังจากกินอิ่ม ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงหรืออะไรก็ตาม มันจะทำให้เขารู้สึกประทับใจ และเกินกว่าที่เขาคาดกับเงินที่เขาจ่ายไป หรือถ้าวันนี้คุณขายคอร์สสร้างตัวตน แทนที่คุณจะสอนวิธีการสร้างตัวตนอย่างเดียว แต่คุณแถมคอร์สยิง ad หรือการทำการตลาดให้กับเขาไปด้วยด้วยเงินเท่าเดิม มันจะทำให้เขารู้สึกประทับใจและกลับมาซื้อคุณซ้ำ มันจะทำให้คุณปิดการขายได้ง่าย 3. มี deadline เสมอ ไม่ว่าคุณจะทำโปรโมชั่นหรือให้ offer อะไรก็ตาม คุณต้องมี deadline ถ้าวันนี้คุณไม่มี deadline มันจะทำให้ลูกค้าไม่ตัดสินใจ ดังนั้นคุณต้องมี deadline ทุกครั้งที่คุณทำโปรโมชั่น เพื่อกระตุ้นและเร่งการตัดสินใจของเขา แต่ถ้าวันนี้เขาสนใจแต่ยังไม่ตัดสินใจ คุณก็แค่ส่งข้อมูลหรือทักหาเขาว่าเขายังสนใจโปรโมชั่นนี้อยู่ไหม ถ้าสนใจวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว มันจะทำให้เขาตัดสินใจได้เร็วขึ้น ดังนั้นทุกโปรโมชั่น ทุก offer คุณต้องมี deadline 4. ดูแลและติดตาม วันนี้เราต้องดูแลและติดตามลูกค้าของคุณอยู่เสมอ หลังจากที่เขาซื้อสินค้าคุณไปหรือมาใช้บริการคุณแล้ว ผลลัพธ์เป็นยังไง คุณต้องทักหา คุณต้องโทรหาเขาเป็นประจำสม่ำเสมอ เพื่อสอบถามข้อมูลในการที่จะปรับปรุงให้เขาได้รับผลลัพธ์ที่ดีขึ้น หรือเอามาใช้ในการพัฒนาสินค้าคุณเพื่อตอบโจทย์ลูกค้า และที่สำคัญคือลูกค้าจะมีความรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับตัวเขา มันจะทำให้เขายิ่งเปิดใจกับคุณในการที่จะใช้บริการคุณซื้อสินค้าคุณในครั้งต่อไป เพราะคุณให้ความใส่ใจคอยดูแล take care ให้คำปรึกษา และช่วยแก้ปัญหาให้กับเขา วันนี้ถ้าต้องการให้ธุรกิจคุณเติบโต คุณต้องเอา 4 เทคนิคปิดการขายที่ครูไก่โต้งให้ไปลงมือทำแล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จและเติบโตได้